จริงหรืออบูฮานิฟะฮฺฮูกุมหนัก กับคนไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ไหน และต้องรู้ว่าพระเจ้าอยู่บนอารัชอ่านี่มาอีกแล้ว พี่น้องฟังคำถามอีกทีนะครับเขาถามว่าจริงหรืออบูฮานิฟะฮฺฮูกุมหนักกับคน อ่ากับคนที่ไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ไหน อ่า อ่าเดี๋ยวดูดูดูคำถาม และจะต้องรู้ว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัช ไม่เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว เนี่ยเป็นคำพูดที่หลอกคนอาวามเอาท่อนหนึ่งของคำพูดอบูฮานิฟะห์ เอาท่อนไหนครับเอาท่อนที่อบูฮานิฟะห์ว่ามันกอลาลาอะริฟุลลอฮะฟิสสมาอัมฮุวฟิลอัรฎิฟะกัดกะฟัร เอาแค่นั้นนะ ไม่อ่านต่อเดี๋ยวอ่านต่อชาวบ้านจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเอาเอาแค่นั้นนะ เอาแค่อบูฮานิฟะห์พูดท่อนเดียวที่ว่าผู้ใดก็ตามพูดออกมาฉันไม่รู้อัลลอฮ์อยู่บนฟ้าหรือว่าอยู่บนดินอบูฮานิฟะห์ว่าคนนั้นฟักกอดกาฟาร์กาเฟรแล้ว ทำไมถึงเอาท่อนนี้ ก็ต้องการจะหลอกคนอาวามว่าให้รู้ว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าให้รู้ว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัชดูมันตะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่นะครับความอันตรายของลัทธิวะฮาบียะห์ละนะตุลลอฮ์ ทั้งที่คำพูดท่อนสุดท้ายของอบูฮานิฟะห์มันไม่ยอมอ่านมันไม่ยอมเผยให้ชาวบ้านรู้ ทีนี้ถ้าพวกเราไม่เรียนกันทั้งปีพวกเราก็ถูกหลอกกันทั้งนั้นแหละ นะ ทั้งที่คำพูดอบูฮานิฟะห์ เมื่อกี้แค่ท่อนแรกท่อนที่สองต่อจบขบวนความ อ่าอบูฮานิฟะห์พูดก็คือมันกอลาลาอะริฟุลลอฮะฟิสสมาอัมฮุวฟิลอัรฎิฟะกัดกะฟัร ลิอันนะฮูยูฮิมุอันนะลิลลาฮิมะกานันมันไม่ยอมอ่านนะตรงนี้นะ วะมันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุชับบิฮุน นั่นคือคำพูดเต็มของอบูฮานิฟะห์ พออ่านเต็มรู้ทันทีเลยว่าห้ามพูดเด็ดขาด ที่ให้คนฟังเข้าใจผิดว่าอัลลอฮ์มีที่ ใครพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดคิดว่าอัลลอฮ์มีที่ คนนั้นคือคนมุคนมุซับบิฮะ มันไม่ยอมอ่านท่อนล่างมันอ่านเฉพาะท่อนหน้าแล้ว เบี่ยงเบนฮุกกมไปทางอื่น นี่แหละครับ ฮะ ที่โต๊ะครูยาโกบแกนั้นนะเกลียดยิ่งกว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นลัทธินี้ โต๊ะครูยาโกบแกสุมาลีนครศรีธรรมราชตายเป็นโรคแล้ว อ่า คนบารอกัตคนอาเลมถือว่าเบอร์หนึ่งของนครศรีธรรมราชตั้งแต่มีจังหวัดนครมา อ่า ไม่สนทนาพาทีเลยและกับพวกลัทธินี้ แค่รอยเท้าเดินโต๊ะครูยาโกบแกยังไม่เดินเหยียบเลยผมบอกให้รู้ แกว่าเป็นคนที่สกปรก ทั้งถุทั้งอาเกดะก็สกปรกทั้งอุปนิสัยใจคอก็สกปรก พี่น้องไปสืบถามได้ถ้าพี่น้องมีเครือญาติที่อยู่นครศรีธรรมราช เป็นอย่างนี้จริงๆและนิสัยพวกนี้เป็นอย่างนี้จริงๆต่อหน้าไม่กล้า ลับหลังมันแทงระโห นี่สันดานมันเป็นอย่างนี้ อ่าบาบุญมัน มันไม่กลัว อ่า ไม่งั้นมันไม่พาเมียเพื่อนไปนิกะห์มาเลเซียเลย อ่า ไม่งั้นมันไม่จ้างเมียเพื่อนให้เลิกกับผัวเลย นี่ลัทธินี้ อ่า มันไม่งั้นมันไม่เอาเมียเพื่อนไปเลี้ยงเลย อ่านี่คือลัทธินี้ ไม่งั้นมันไม่ยอมลงทุนสิบกว่าล้านซื้อเสียงเพื่อจะให้ได้มาซึ่งตำแหน่งนี่ลัทธินี้เหมือนกัน เนี่ยเป็นน่ากลัวนะครับเป็นลัทเป็นลัทธิที่น่ากลัว ถ้าพี่น้องเคยเรียนอากีดะตุนนาจีน หน้าที่แปดพี่น้องไปดูได้หน้าที่แปดตอนที่อบูฮานิฟะห์โต้กับดารี ดารีถามหนูน้อย ตอนนั้นอบูฮานิฟะห์สิบขวบหรอกหนูน้อย พระเจ้าของเจ้ามีหรือเปล่าอบูฮานิฟะห์ตอบว่ามี แล้วดารีถามต่อแล้วพระเจ้าของเจ้าอยู่ไหนล่ะอบูฮานิฟะห์ตอบยังไงครับตอบว่า tiada ada baginya tempat เห็นไหมครับ ไม่มีสำหรับพระองค์สถานที่ไปดูได้ในกิตาบอากีดะตุนนาจีนของเชคอับดุลซอมัดฟาลิมบานีไปดูได้ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้หกแล้ว นี่ผมบอกชื่อกิตาบบอกหน้าด้วยซ้ำไปอ่า ที่ผมเอ่ยได้เพราะผมจำผมสอนมาแล้วสองสามครั้งสองสามตลบแล้วกิตาบนั้น สอนมาแล้วสองสามตลบแล้ว และเนื้อหานั้นคุณอย่ามาขี้หกผมแต่ เช่นเดียวกันในกิตาบวุซียะ ของของอบูฮานิฟะห์เหมือนกัน หน้าที่สี่อบูอบูฮานิฟะห์กล่าวยังไง ลิกาอัลลอฮิตะอาลาลิอะฮลิลญันนะติบิลาไกฟินวะลาตัชบีฮินวะลาญิฮะตินฮักกุน นั่นคำพูดอบูฮานิฟะห์เหมือนกัน อ่าแต่ตอนในกิตาบุสยะตอนที่พูดนี่เป็นอ่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แต่คำพูดเหมือนเดิมเหมือนสมัยตอนเด็ก อ่าตอนเด็กนั้นเด็กมะริฟัตนะไม่ใช่เด็กไม่รู้อิโนอิเนนะอบูฮานิฟะห์กล่าวว่าลิกาอัลลอฮิตะอาลาลิอะฮลิลญันนะติการที่ชาวสวรรค์ได้เห็นอัลลอฮ์นั้นบิลาไกเฟนด้วยปราศจาก อิริยาบถ ชาวสวรรค์เห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นั่ง ชาวสวรรค์เห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นอน ชาวสวรรค์เห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์เดิน ชาวสวรรค์เห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นอนตะแคง นั่นที่อบูฮานิฟะห์ว่าลิกออุลลอฮิตะอาลาลิอะฮลิลญันนะติบิลาไกฟินวะลาตัชบีฮินและ ปราศจากความเหมือน ไม่เหมือนสิ่งนู้นไม่เหมือนสิ่งนี้ชาวสวรรค์ได้เห็นอัลลอฮ์ไม่เหมือนจริงๆไม่เหมือนสิ่งนู้นไม่เหมือนสิ่งนี้ไม่เหมือนดวงอาทิตย์ไม่เหมือนดวงจันทร์อ่าไม่เหมือนอะไรใดๆทั้งสิ้น และก็วาลาจิฮะตินและไม่และก็ปราศจากทิศเห็นไหมครับ การที่ชาวสวรรค์เห็นอัลลอฮ์หนึ่งไม่มี อ่าปราศจากอิริยาบถปราศจากเหมือน และปราศจากทิศฮักกุน นั่นคือความจริงนั่นคือสัจธรรม เพราะถ้าสิ่งใดเราเห็นจะบนดุนยาหรืออาคิเราะห์ถ้ามีที่สิ่งนั้นคือมัคลุกถ้ามีทิศสิ่งนั้นคือมัคลุกนี่จำให้ดีนะครับพี่น้อง อ่า ตรงไหมกับคำพูดอิหม่ามชาฟีอีที่ว่า อินนะฮูกานวะลามะกานะฟะคอละกัลมะกานะ วะฮุวะอะลาซิฟะติฮิลอะซัลซิฟะติฮิลอะซะลียะติ แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีก่อนที่มีก่อนทิศ ฟะคอละกัลมะกานและพระองค์นั้นแหละเป็นผู้ที่สร้างสถานที่เห็นไหม ทางที่อบูฮานิฟะห์คนกูปอฮ์รู้อ่า อิหม่ามชาฟีอีคนปาเลสไตน์ดู คนละยุคคนละสมัยแต่ฮุกมอะกีดะห์เหมือนกันหมดแต่มาถูกขี้หกด้วยลัทธิวะฮาบีละนะตุลลอฮ์หลอกคนอาวามว่าคนเหล่านั้นยึดว่าอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับความอันตรายของลัทธินี้ พี่น้องลองสังเกตดู สามสิบปีให้หลังฝั่งนู้นก่อนลัทธินี้จะมีในประเทศไทย พี่น้องเราอยู่กันยังไงอยู่กันอย่างผาสุก ตั้งแต่ลัทธินี้มา อยู่กันคนละทิศคนละทางสังคมป่วนหมดฮูกมพร่านหมดไม่รู้อะไร กล้าฟัตวาฮูกมแม้กระทั่งคนเรียนสามัญในยุคปัจจุบัน อ่า เรียนสามัญแท้ๆยาวีอ่านไม่ได้สักตัวหนึ่งเปล่าเปล่าอยู่บนเวที ถามว่าลัทธิไหนก็ลัทธิละนะตุลลอฮ์นี่แหละ ต่ออัลลอฮ์จะได้ให้ฮิดายะห์นี่ความจริงรับไม่ได้จะได้รับฮิดายะห์ได้ยังไง อ๋อ โอ้เวลาเร็ว อ่ะค่อยมาอ่านต่อนะครับเลยชัดเจนอบูฮานิฟะห์ไม่ได้พูดเด็ดขาด และห้ามด้วยซ้ำไปให้ที่ให้ทิศกับพระองค์ อ่าจนอบูฮานิฟะห์ อ่าฮุกมเลยว่าใครพูดให้คนฟังเข้าใจผิดคิดว่าอัลลอฮ์มีที่คนนั้นคือมุชับบิฮะห์แล้ว อ่ายิ่งถ้าพูดชัดว่าอยู่บนนู้นอยู่บนนี้ double มุชับบิฮะห์เลย อ่า พูดอย่างกับคนไม่มีปัญญาไม่มีอากายอ่าเราอยู่บนนู้นอยู่บนนี้ น่าเอ็นดู เราเรียนคุณสมบัติอัลลอฮ์มันไปให้คุณอ่าคุณสมบัติมัคลุกกับพระองค์โอ้น่ากลัวจริงๆ